สบายดีจ้าลุงป้าเอาอ่าสบายดีพี่น้องอันมื่อนี้นา่งย่ญ่ก็ไม่ได้เพอเลอลายเลยจ้ามื่อนี้นั่งย่กับเมก่กาสิไปส่งลุงเพินน่เนาะเพราะว่าลุงมามานอนนั่งน่งตะขึ้นเดียวเพื่อนกาซิเมอร์แล้วอีเมฆกาสิไปส่งลุงอยู่คิวรถนะแม่เนาะสิไปส่งลุงพ่นย่คิวรถจ้าปาหักไปอันเกมตัวไปเลยจ้า ลุงเพิ่งกันได้ขึ้นมาเลยด้วยจ้าพี่น้องลุงนี่นังใหญ่เอาเฮ้อค่ะรถค้ารถเด้จ้าเมือ่อวานนี้กะน้องน้อยเพิ่นได้ไปซื้อเครื่องให้ลุงเพิ่อนน้นองจ้านังใหญ่ก็เลยเอาเงินเถอลุงขารถเด้จ้าการกำลังเดินทางมั่นการกระตุกกระติกกระขอโทรขอภไฟอะไรจ้า เดินเดินเดินจังได้เห็นกันเื่อหนึ่งนะแม่นอซิพกปีแม่น่าเมิร์กกับเฮอลุงเดินทางปลอดไผซิพกปีเจอกันเธอหนึ่งพี่น้องพี่เบฟเฟอร์ละดีใจแห้งเพราะว่าอันนี้วันอาทิตย์คลิปแม่นวันอาทิตย์คลิปซ้ำจนล้างหน้าแล้วจะไหนอาร์หรือน้อยมากเนาะพาไปซื้อเครื่อได้คลิป วันนี้กาเคยหอดคิวรถและมีแมงเคยและแกนฮอตคิวรถ<น>นะเมนชิมเมอร์ปักเช่ลงไปท้ายยุติรถแตะลุมเนาะใครได้บอ นั่นติดเฮยได้เหวนเคืองลงเธอลุ่งแล้วก็นนังแม่นังท่าเป็นหมู่บ่ แม่พอดีไปจ้างเคิงเคยันเยันตายกลางทางแล้วกัปูน้อย ที่รถหวานเท่าพี่น้องเลยแต่ว่ารถเอ,อทีแนนลนด์ลากเซ่เศสีเป็นรถตู้เลยอันนี้เพิ่นจะซื้อปิงไก่เพื่อลุงกินตามทางเดจ้าพี่น้องหลังจากที่ไปส่งลุงแล้วพอดีน้องน้อยก็มาแต่งเฮนเดจ้าอะไรก็เลยชิไปซื้อลูซิ่งเบ้ ออกาซิมีสะอนไปรบกวนสะอนเพิ่นไปนําเพราะว่าอีเมกกาบ,บ่งหูมองซื้อนะนะแถบนี้เนาะไรมันบ่มี่นะเยพย์เขจักทางวันนี้เพราะว่าแม่เคยซือ้อแต่บริเวณนี้ซื้อเลยสิสให้สะโอนพาไปเด้จอจ้าไปน้ำมาน้อยเอ้ยจะเอ้ยมาน้อยมาน้อยคือนวดและดีใจเนี่ยนี่พี่น้องเอ้ยตุยอยู่นเอาไว้นางไฟบ่ขึ้นสิ่ห้าว่าคนโง่ขึ้นมาพา ให้เหรอหน้ามันเป็นคนเคยอุ้มแม่น้อยย่อมันหูวจับย่อมือย่อนะเจ้าคืออุ้มใช่มีเด็กน่ารักเด็ดขาดมีกลมสิขาวนี่ม่รู้พี่สีขาวบอมีสีขาวกับสีที่มันเข้ากับทานอาารชคาตัวนั้นอาหใหญ่นะค่ะค่ะว่ามีทางพุ่นกับลบเข้ามาเบิ่งทางนี้เขาก็มาวัดฐานที่สะออนซัง ทั้งถึงก็คือสีที่เขาเจ้าเอาเอาไว้ไม้ยังก่อนนี่ฮะเสียวลาเซียวลาอ่า,อา,อาทีนี้บอกอ๋อ

แต่ว่าอยากได้สีขาวเลยให้มันตัดกับเสียหนึ่งที่มันอยู่สังกะสีนะสีนี้มันสีขาวบอกกับสีเขื่อนมีแต่เนี๋ยวนี้ฮะนะเดีอยาไปเอาสีคือกันในบางามเลยต้องหาสีตัดกันเอาบบได้เลย ตัจหาีนะัไนี้าวก็เลหลยก็มมีหนแล้ว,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 วลือกเลยมันก็บมีหนาเศร้าเนอะเพราะว่าหนา้าสองห้ามันหนาเกินไปเขาก็เลยมาหาเลือกรู้สิ่งก้อนขันบ่ได้กรแมนเขาไปหาเบ่งอยู่สาวรรค์ไหมอ่าไม่ใส่ข้างๆคับ ไม่ที่ตะกี้พิ่ซีน้องน้อยทานนี่น้ำหนอยเด็กได้สีอั่มเป็นไงสีนี่วะสีได้แม่ โยหาสีอะ้รที่มันเข้าก็มันนั้นแล้วเลืกบริเป็นแล้วนี่ค่ะไม้อันนี้ค้างหมดค่ะงานตัวไหนานดูการงานช่าย่านี่้างาเลยฮะอมันกันคนอยากกากันัเป็นรองดูหานา้หมดมันมันมีหนนจ้งพก็มีอือนี บาบมนเเอาล้วรอแล้วแต่หแผนเจปหลังคาสีลังุดงก็ออกมาก็ออกมาแต่ซ้ไม่โทซแผ่นสีม่วงนะอขอบมันอาเลยเป็นบก สอสามสิบเอ็ดคูณเจ็ดสิบสองพันเอ็ดเจ็ดสิบบาทนอดบเอานะนอดทันได้ยงม,มีพออ่อคะแเลนเอาไปเอาืใเพื่อนอะาซื้อรเนี่ยพ่คจะจูนชงนันต่างกันเดอ้อหานอดไทยในจำนวนหนึ่งรอยดอกเจ้าสิงยิงได้เบิรลอยยอหานอดเวียดดอกจีนมันมีอยู่รอยดอกจะสิยิงเบรเบิรลอยลอยดอก ได้บอกของที่ม้วนเล่ยมงูเลยสี่อาจะงเออเอาเอาไปนันก็ได้โงมันยังเลือด้ซงเอาสี่วงไปพับัมีหลังคาใหญาล้านสองสี่ัสองพันบวกเจ็ดแสนหกสิบบวกเจ็ดแสนสามสิบหาหกล้านเจ็ดแสนสามสิบเจพัน ้ <câ reen> งเบิแม <unemployed> ่มีแผนมุ้งล้างไงแด่กก็ออกกับขอบผ่างอ้อมเพือนบริใสแต่ท <ida> ั้งหลังขอบผ่างใส่แต่ทั้งขางล้างไ่กับล้างล้างน้อยล้างล้างญ่กับก็อออกมาฮัเลิกกไม่ฟาหาแผ่นรวมบนเลย6ล้านเจ็แสนสามสิบเจ็ดพันคี่างีเจดไถึงมไ่ได้อีก อกันได้เอาวงลานเก็ดเศษ้นไิมครับทิมต้องแต่หารลอยหลายแม็ดเลยขิมไปในร้านนี่เอามาค่นนี่ให่นเอาคนเบอร์โทรเนาะ

้อเดงคือเวลาจริงๆไปห้าสิบสิบเอิแบ้างอืมไปอืมไปนี่ก็โอ้เอจ้าคือไปชงฮะก็ชงเพื่อนเขานี่เออสนนี้คนอยู่มาแปดสิปดคนเวียนไปเวียนมา่งัวนะข้าไรนีแจะเก่าคนนี้ เลยปร๊มาน้นเลยปมนั้นดอกพูดไปเอาตัวนั้นตัวเป็นลักสีฟ้ามันดอาพูดสังเครืยี่ใสกันยังค้างเือกเก้าหนึ่งสองหนึ่งี่แปดบโทรถัพเลยเนาะเลยป็นโทรหากันกันมาไปเสร็จนั้นไปเสรอามาแล้วเนี่ยมืงฝากมือของสายนี้แล้วนี่ป้ายหงสาวี่ป้าป้านป้าแม่นกแล้วนั้นนี่จะหงอันนั้นสีฟ้าของเดียวนั่งน้อยก็ได้เลือกเป็นสังกะสีกาซีเป็นซีอาวก็ สีมังคุดบ่แล้วก็เป็นสีแบบเอาใส่มองทางอันทางดัง,งเขจะเอินเอาเลยอ่ะฟ้าอันนั้นมนะันเป็นสีแดงมนฟ้าอันนั้นมันนะเป็นสีดแดง,นะแ,ดงแล้วเอาก็สีไปหาซื้อสีขาวตัดเอาเดาจ้าสีขาวมาตัดสีมานะว่าแนี้มันมี่เี่าเนมีแต่เพนหนาเนาะนพัหญ่พูดก<ค>าคิดน,นี้กะ ชีได้ขอลาป้าลุงไปก่อนได้จ้าฝากกดไลค์กดแชร์ซองข้อควาสาวผู้ไทยในได้จ้าลาไปก่อน<ม>บ๊ายบายน้องเมฆก,ก็รับแล้วรับตั้งแต่ลงแต่โลผพว